พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Ninja 650 ปี 2020 ซึ่งขณะนี้ได้มีการแนะนำอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2562 ที่ผ่านมา ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้ของ Ninja 650 นั้นก็เป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้กับการแนะนำมอเตอร์ไซค์ใหม่ทั้งหมด 6 รุ่นของปี 2020 โดยช่วงแรกวันที่ 7 ตุลาคมเปิด 1 รุ่นนั่นก็คือ Ninja 650 ช่วงที่ 2 ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2019 วันที่ 23 ตุลาคมจะมีการเปิดตัวอีก 2 รุ่น ส่วนวันที่ 4 พฤศจิกายน 2562 ในงาน ICMA Show 2019 จะมีการเปิดตัวอีก 3 รุ่น นี่คือภาพเปรียบเทียบระหว่าง Ninja 650 โฉมเก่าและ Ninja 650 โฉมใหม่ปี 2020 เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าคาวาซากินั้นได้มีการเปลี่ยนชุด Full Fairing ด้านหน้าใหม่ทั้งหมด ขณะที่ fairing ครอบถังน้ำมัน fairing ข้างรวมถึง fairing ท้าย ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคาวาซากินั้นได้เปลี่ยนชุด fairing หน้าใหม่ทั้งหมดให้มีความ aggressive ก็คือก้าวร้าวและดุดันมากขึ้นในสไตล์ของ Ninja ชุดไฟหน้าเปลี่ยนจากไฟฮาโลเจนตาเพชรมาเป็นไฟ LED ชุดเดียวกันกับของ Ninja 400 และ ZX6R ทั้ง 3 รุ่นจะใช้ไฟหน้าชุดเดียวกันเป็นอะไหล่ร่วมกัน โดยไฟหน้า LED 2 ข้างชุดนี้จะมีข้างละ 3 ดวง 4 ดวงข้างเป็นไฟต่ำ 2 ดวงตรงกลางเป็นไฟสูง มีการออกแบบเบาะคนซ้อนให้หนานุ่มมากขึ้นเพราะว่ามีเสียงบ่นจากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นก่อนหน้านะครับที่ว่าเบาะนั่งคนซ้อนเนี่ยบางเกินไป โดยมีการเสริมความหนาตรงกลางของเบาะ 5 มิลลิเมตรในช่วงปลายของเบาะมีการเสริมความหนาไปอีก 10 มิลลิเมตรนั่งสบายมากขึ้นโดนบ่นน้อยลงครับยางหน้าหลังเดิมเป็นของดันลอปรุ่น Sport Max Road Sport D204 ยางตัวใหม่นี้นะครับก็คือ Sport Max Road Sport 2 รุ่นใหม่กว่าของดันลอปเช่นกันคาวาซากิอเมริกาเปิดราคาของ Ninja 650 รุ่นเบรก ABS อยู่ที่ 7,799 เหรียญ US เท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ประการใด ประมาณ 237,650 บาท ส่วนรุ่นไม่มีเบรก ABS นั้นวางราคาไว้ 7,399 เหรียญ US เท่าเดิมเหมือนกันครับ เป็นเงินไทยก็คือ 225,460 บาท ถูกกว่ารุ่นเบรก ABS ประมาณ 400 เหรียญ US คิดเป็นเงินไทย 12,000 บาท ทั้งหมดนี้คิดจากอัตราแลกเปลี่ยน 1 เหรียญ US ต่อ 30 บาท 50 สตางค์ครับ เห็นราคาของ Ninja 650 ที่อเมริกาแล้ว น่าเสียดายครับที่เมืองไทยของเรานั้นมีอัตราภาษีค่อนข้างสูงนะครับทำให้ราคาสูงกว่าที่อเมริกา ทั้งที่ว่าผลิตจากเมืองไทยของเราจากโรงงานคาวาซากิที่ระยองนะครับส่งไปที่อเมริกา แต่ว่าบ้านเรานั้นวางราคา Ninja 650 ไว้ที่ 299,500 บาท ถ้าเป็น Ninja 650 KRT สีสันพิเศษ Kawasaki Racing Team นั้น 36,500 บาท ก็จะเห็นว่าราคานั้นแตกต่างกันมากทีเดียว ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นปรากฏว่า Ninja 650 รุ่นใหม่ปี 2020 นั้นยังคงใช้แบบ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ มีหม้อน้ำระบายความร้อนบล็อกเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ประการใด 649 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด 68 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีเท่าเดิมนะครับ ขณะที่แรงบิดสูงสุดนั้นลดลงครับ จาก 65.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที เหลือ 64 นิวตันเมตรที่ 6,700 รอบต่อนาที ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่ามีการปรับท่อไอเสียใหม่ให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 จากเดิมเป็นแบบยูโร 4 มีการปรับเซตการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ ส่งผลให้อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงทำได้น้อยลงครับ 22.2 กิโลเมตรต่อลิตร ของเดิมนั้นทำได้ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร มิติตัวรถของ Ninja 650 ใหม่ ความยาวเท่าเดิมครับ 2,055 มิลลิเมตร ความกว้าง 740 มิลลิเมตรเท่าเดิม แต่ว่าความสูงนั้นสูงเพิ่มขึ้นครับ จาก 1,135 มิลลิเมตรเป็น 1,145 มิลลิเมตร สูงขึ้นมา 1 เซน ระยะฐานล้อเท่าเดิม 1,410 มิลลิเมตร ใต้ท้องรถก็สูงเท่าเดิมครับ 130 มิลลิเมตร เบาะนั่ง 790 มิลลิเมตรเท่าเดิม ถังน้ำมัน 15 ลิตร น้ำหนัก 193 กิโลกรัม จุดเด่นที่หลายคนน่าจะชื่นชอบ Ninja 650 เป็นพิเศษก็คือเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT สามารถลิงก์สัญญาณดาวเทียม GPS ได้ ผ่านทางบลูทูธเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับมือถือของเรา เราสามารถเก็บข้อมูลจาก Data Logger สามารถเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ในการวิ่ง รวมเวลาในการวิ่ง ระยะทางในการวิ่ง อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แสดงบนหน้าจอบนมือถือของเรานะครับอย่างชัดเจน ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ telescopic ขนาดแกน 41 มิลลิเมตรเท่าเดิมนะครับไม่ได้เป็นการเปลี่ยนไปใช้ upside down แต่อย่างใด หลายคนบ่นเสียดายเป็นอย่างยิ่งกับตรงจุดนี้ คือถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์2สูบเรียงเหมือนเดิม แต่หลายคนก็อยากได้ upside down กัน สุดท้ายแล้วก็แห้วนะครับต้องบอกเลยโช้คอัพหลังเดียวเหมือนเดิม เฟรมตัวเดิม ขณะที่ดิสเบรกหน้าคู่ 2 ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน 300 มิลลิเมตรดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ 220 มิลลิเมตรยางหน้า 120 ยางหลัง 160 ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมครับ สรุปทั้งหมดทั้งมวลในครั้งนี้ของการเปลี่ยนแปลง Ninja 650 ก็คือ การเปลี่ยนชุดไฟลิ่งหน้าใหม่ทั้งหมดพร้อมชุดไฟหน้า LED และก็เรือนไมล์ TFT สีสันสวยงาม รวมถึงเบาะนั่งคนซ้อนที่มีการปรับให้มีความหนานุ่มมากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเหมือนเดิม แรงม้าเท่าเดิม แรงบิดลดลงไปเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม การเปิดตัว Ninja 650 ครั้งนี้ที่อเมริกานั้น เป็นการเปิดตัวที่ดูเหมือนจะค่อนข้างเงียบเหงาครับ มีการนำคลิปวิดีโอเผยแพร่ผ่านทาง Kawasaki USA หนึ่งวันแรกนั้นมีคนเข้าชมเพียง 15,000 วิว มีคอมเมนต์ประมาณ 80 กว่าความเห็น ถ้าเปรียบเทียบกับรายการของเราในขณะนี้ ลงไป 1 วันเต็มเหมือนกันกับคลิปวิดีโอตัวใหม่ของ Ninja 650 ปรากฏว่ามีคนเข้ามาชมถึง 36,000 วิว มีคอมเมนต์มากกว่า 400 ความเห็น ทำให้ดูเหมือนว่าคนไทยนะครับสนใจ Ninja 650 มากกว่าคนอเมริกันด้วยซ้ำไป จากยอดวิว ยอดความคิดเห็นต่างๆ นั้นมากกว่ากัน 2-3 เท่าตัว อย่างไรก็ดี ความเห็นส่วนใหญ่ของคนอเมริกันต่อ Ninja 650 นั้นเป็นไปในเชิงบวกครับก็คือ น่าสนใจ ดูสวยดี แต่ไม่ถึงกับที่เรียกว่าหวือหวา วิดวิว ร้องว้าวแต่ประการใด ขณะที่คนไทยนั้นนะครับมากกว่า 90% ในรายการของเรา ต่างเสียดายและผิดหวังที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบเรียง ไม่มี upside down หลายคนนะครับบ่นกันอย่างมากว่า ม้วนเสือแน่ ไม่รอดแน่ จบเกม ผิดหวัง ดับแน่ เจ๊ง จอดยาวในศูนย์ มีอันนึงผมชอบมากก็คือ ยอดจอดถล่มทลาย ย้ำนะครับว่ายอดจอดถล่มทลาย ก็เป็นความเห็นที่ดูแล้ว เป็นการล้อเลียนนะครับกับยอดจองถล่มทลายนั่นเอง ผู้ชมส่วนใหญ่เชื่อว่าคาวาซากินินจา 650 รุ่นใหม่นี้ จะไม่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยของเรา ส่วนแฟนพันธุ์แท้ของคาวาซากินินจา 650 ก็ยังมีหลายคนนะครับที่เอาใจช่วย ยังมีการยืนยันถึงจุดเด่นของเครื่องยนต์2สูบเรียงว่า หลายคนนะครับที่ชื่นชอบแรงบิดต้องเล่นตัวนี้นินจา 650 แต่ดูเปอร์เซ็นต์แล้วไม่สามารถต้านทานความเห็นของคนส่วนใหญ่ได้ เป็นเรื่องน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับที่คาวาซากินั้นตัดสินใจใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ชุดเดิมแบบ 2 สูบเรียง ไม่ได้มีการเพิ่ม CC ขึ้นไปเป็น 700 CC 750 หรือว่า 800 ซีซีในแบบ 2 สูบเรียงเหมือนเดิม ส่วนที่ผมแอบลุ้นอย่างมากก็คือ เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนั้นปรากฏว่าลุ้นไม่ขึ้นครับ เปรียบเหมือนเล่นป๊อกเด้งนะครับคุณผู้ชม ลุ้น 4 แถวนะครับไม่ขึ้นคาวาซากินั้นมี 12 ตัวในมือ เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีอยู่แล้ว จะพัฒนาอะไรก็ทำได้ เพียงแต่ว่าจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง ลุ้น 4 แถวขึ้นมาไม่ตอง 10 ก็ 9 แต้ม แต่ปรากฏว่าลุ้นขึ้นมาแล้วกลายเป็น 2 แถว ไม่ 4 แต้มก็ 5 แต้มเหมือนเดิม ที่ผ่านมาหลายปีคาวาซากินินจา 650 มีตัวเลขการขายที่น้อยมากแทบจะบอกว่าขายไม่ได้เลย การปรับโฉมใหม่ในครั้งนี้ หลายคนอาจจะชื่นชอบเป็นพิเศษที่มีหน้าตาดีไซน์เหมือนกันหรือว่าคล้ายคลึงกับ ZX6R และ Ninja 400 ที่มีความก้าวร้าวมากขึ้น รวมถึงหลายคนอาจจะชื่นชอบหน้าจอแบบ TFT สีสันสวยงาม ลิงก์กับบลูทูธต่อมือถือได้ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่หลายคนน่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษ แต่จะเพียงพอหรือไม่กับการดึงเงินในกระเป๋าตังค์ออกไป ต้องบอกเลยครับว่าน่าลุ้นเป็นอย่างยิ่งกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ที่เมืองไทยของเรา เรื่องราวของ Ninja 650 จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ